สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน พศ 2566 กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้จบแท่ง day ด้วยแท่งแดงค่ะ pattern ของกราฟทองนะคะ day 2ครั้งแล้วนะคะ high ของ day กดลง H4 กดลงค่ะ วันนี้เลือกเทรดหน้า sell และเมื่อวานก็แพมก็เลือกเทรดหน้า sell แล้วก็แพมบอก VIP ว่าถ้ากราฟขึ้นไม่ยืนเหนือต้านนี้นะเดี๋ยวกราฟจะลงมาที่นี่และเช้านี้ลงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ VIP อย่างที่โค้ชแพมบอกไว้ค่ะวันนี้ sell ที่ไหนก็ต้องฟ้านะคะ วันนี้ต้องตรงระบบชัดๆจัดงามๆเลยนะคะ ทุกคนวันนี้คือวันที่เราจะต้องเข้าไปเอากำไรอย่างที่บอกว่าบางวันกราฟมันจะไม่ชัดเราต้องดูดีๆ พิจารณาดีๆก่อน ถ้าได้กำไรแล้วก็เป็นรอบเป็นรอบแล้วเดี๋ยวก็พักแล้วเดี๋ยวให้กราฟ day อีกวันหนึ่งนะคะ มันแสดงว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเอากำไรง่าย ๆ ได้ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้อย่างที่บอกว่า day นั้นมีแรง sell นะคะแล้วก็ month นั้นมีแรง sell ว่าแพมจึงเลือกเทรด day เทรด month แล้วก็ week ทุกอย่างบอกว่ามีแรง sell หมดเลยเนาะในส่วนของ time frame day วันนี้มีแรง sell เราจะ sell ที่ไหนก็โค้ชแพมเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของ H4 นั้นมาเจอ area แนวรับ H4 พอดีนะคะในส่วนของ H4 เจอแนวรับ H4 พอดีนะเป็นโซนที่โค้ชแพมบอก VIP ไว้เมื่อคืนเลย เมื่อคืนโค้ชแพมไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าติดภารกิจนะคะก็เลยไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าวางแผนให้ VIP เรียบร้อยนะคะ ว่ากราฟนะจะโยกไปนี่นะ แล้วถ้าโยกไม่ได้นะขึ้นไม่ได้นะก็จะกดลงมาสุดท้ายเฉลยสวยงามมากเลยค่ะ แท่ง H4 แท่งนี้คือสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ บวกกับ H1 นะคะ หลายท่านที่เป็นเพื่อนใน Facebook เป็นลูกศิษย์นะก็สามารถทำกำไรในช็อตนี้และลูกศิษย์ที่อยู่อเมริกาก็บอกว่าโค้ชแพมสามารถทำกำไรได้เองในขณะที่โค้ชแพมไม่ได้ซิกเก่งมากเลยค่ะ เรียนรู้เพื่อให้ตัวเองมีวิชาแล้วก็ทำเงินในตลาดนี้นะคะ นั่นแหละค่ะสร้างความมั่นใจโดยการเราฝึกอ่านกราฟเข้าทำกำไรตามแผน และที่สำคัญตามเทคนิควิธีการที่ได้ร่ำเรียนมานั่นแหละค่ะที่ที่สุดแล้ว บางครั้งแม้ครูแม้โค้ชนะคะ จะไม่ได้อยู่แต่ความรู้ครูโค้ชก็ฝากไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปใช้ได้เลยค่ะทุกคนสิ่งที่ทำมาโค้ชได้กำไรมาหมดแล้วจึงนำมาบอกทุกท่านนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้แผน sell ของเราที่ไหนในส่วนของ time frame H4 อาจจะมีการโยกนิดนึงนะคะ ในส่วนของแนวต้านวันนี้ก็นะคะโดยประมาณนะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ นะคะในชุดที่1นะแต่ถ้าขึ้นไปถึงชุดที่ 2 ก็งามๆสิจ้าวันนี้นะฮะไปหรือเปล่าล่ะจ๊ะจะไปถึงชุดที่ 2 หรือเปล่า จริงๆไม่น่าจะขึ้นถึงนะคะ ก็น่าจะอยู่ประมาณโซนแรก ๆ วันนี้ถ้าขึ้นมาโซนแรกแล้วไม่ผ่านนะคะ ก็นะคะน่าจะลงนะเพราะเป็น pattern การลงที่สวยมากเลยนะคะ ประเด็นถึงไหมนะคะ อาจจะกลับก่อนหรือเปล่านะคะ วันนี้จะเป็นเทคนิค M5 หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีใบแล้วนะ VIP วันนี้โค้ชคะถ้าลงต่ำวันนี้คือที่ไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะเทรดเดอร์วันนี้นะถ้าลงก็ประมาณ 3530 โซนนี้แหละค่ะ 3530 นี่คือแนวรับนะคะ วันนี้ถ้าไปที่นี่ก็อาจจะมีโยกบ้างอะไรบ้างนะคะ ประมาณ 3530 วันนี้นะลงไปนะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองเช้าวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน พศ 2566 วันนี้โจทย์ง่ายค่ะ บอกลงแล้วโจทย์ง่าย เมื่อวานเนี่ยโจทย์ยากวันเมื่อวันก่อนกับเมื่อวานจะโจทย์ยากแต่เราก็สามารถทำกำไรได้ สุดยอดมากเลย เก่งมากเลย สัปดาห์นี้เรา win ตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะอ่ะวันนี้ชนะอีกแน่นอน วันนี้แบบบอกเลยหมื่นล้านแสนล้านได้อีกได้วันนี้ขอบคุณกำไรล่วงหน้าเลย พูดตรงๆเลยวันนี้ขอบคุณกำไรล่วงหน้ายังไงต้องบวกนะคะ วันนี้ป้าแพมให้การ confirm หรือว่าบอก VIP เลยวันนี้ต้องบวกนะคะ H1 ก็สวย M5 ต้องบริหารทุนนะไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์เคยเรียนคอร์สลูกศิษย์ที่นะคะเรียนกับโค้ชมาตั้งกี่ร้อยคนนะคะพันคนไม่รู้นะคะวันนี้ก็แพมฝากคลิปนี้ไว้ถึงคุณทุกคนเลยวันนี้เป็นวันที่สวยๆงามๆชัดๆจัดงามๆบริหารทุนดีๆยังไงคุณจะได้กำไรนะคะวันนี้สวยมากถึงแม้ว่า H1 Day จะไปอยู่แนวรับก็จริงแต่ว่า week month ทั้งหมดและ day ทุกอย่าง confirm H4 ต่ำลง High H1 ต่ำลงเหลือลงต่อนะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 8 ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสขอบคุณกำไรล่วงหน้าขอบคุณกราฟทองวันนี้ที่จะแจกเงินให้กับเทรดเดอร์ทั่วโลกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ